ครับผม พากันไปหาปลามาได้แล้ว
บ่อันนี้เขา
มีปลาอย่างเนี้ยนะมื้อนี้ได้ที่ได้ปลา
ก็เลยเอิ้นอ้ายซ้ายอาจารย์ซุปเปอร์ยาวอาจารย์แท็กซี่ แม่นบอกครับ
เดี๋ยว
มากินปลานำกัน มื้อนี้
ซื้อเพื่อปลาเนี่ยเขาบอกว่าปลาก็ว่าฟิตเนี่ย
โอ้เขาว่าหยังครับ
ฟิตฟิช
อ๋อฟิต มีบ่หลวมจังหน่อย
อันภาษา
ฟิตอย่างเดียว
โอ้ฟิตอย่างเดียว
ฟิตในปลากับภาษาว่าเรียกว่ามัจฉา
อ๋อมัจฉา
มัจฉาขาวอะไร
มื้อนี้ได้ฟิตยังเนี่ย
เออ
มีฟิตยังแน่มื้อนี้
ได้ มีฟิต
ปาก ไทย
ฟิตขาว
ขาว
ฟิตดุก
ฟิตดุกบ่มี
ฟิตช่อนมั้ง
มันแม่นไพ่ก่อน
ฟิตช่อนก็บ่มี
ฟิตช่อนฟิตคอเนี่ยเหรอฟิตคอเนี่ย
มันแม่นค่าอยู่บ่เนี่ย
อันมีแต่
ฟิต
ฟิต
ทับเพียน ฟิตตะเพียน
ตะเพียน
อ่า
กับฟิตเข็ง
ฟิตเข็ง
ฟิตซิลมีฟิตซิล
โอ้ฟิตซิ่วบ่ได้ครับ แล้วก็ฟิตกบ
ฟิตกบมี
โอ้มีตัววานแหได้ฟิตกบ
ได้กบตัวนึง
ป่า
โอ้
ป่า
ครับผมนี่หลักกันเลยจักน้อยบ่หลักจัง
อะไรได้ฉีกไหม
มาตะอ้วนเจ้า
สิได้แซ่บได้นัวกัน
ใช่ไหม
แม่นค่าอยู่บ่
มื้อนี้ดีใจครับ
น่าจะ แต่เอามาเถอะ
ดีใจดีใจ
ฮะ
ขอบคุณหลายๆผู้เอิ้น
ขอบคุณผู้เอิ้น
โบโบ
ผู้เจ้าของบ้าน
อยู่ของบ้าน
โบ โบ
ไปวานแหน้ำเด่นนี่เจ้าของบ้าน
ของบ้านลงมือเลย
ซุ้มผมนี่อยู่ทั้งโคก ที่ไปน้ำกัน
ซุ่มซุ่มซุ่มคือยาหัก
เว้ย
ซุ่ม
ไทยผม
เออไทย
ซุ่มซุ่มนี่คือพยาบาลตีขอ
โอ้ตี เป็นซุ้มมันบ่
ตีขอไปซุ่ม
ไปซุ่ม
โอ้ประชุม
เจ้าเอาหยัง
ไปว่ามันขิง
โอ้บ่แม่นบ่แม่น
ให้
ไพ่เฉย
เอานั่งนั่งนั่ง
ไพ่เฉยไพ่
นั่ง
ได้ได้มัดชานั่นบ่
ชัด
ฟิตมัดฉายัง
มัดชาอันซอยอ่ะ
ซอย มัดฉาซอยมี
ไม่ได้
มีแต่มัจฉาเพียร
มัดสาชอยแล้วมัดสา
มัดฉาเพียน
มัดชาเฉียงก็ได้ว่าเนี่ย
นี่แน่
เอา
ขาเข็งได้อยู่
มีมดแดงใส่บ่ล่ะกลอยกลอย
เออ
ประกอบ
ไม่ได้
ได้ประกอบ
ขันแต่มดแดง
น่าจะ
คือบอกหอมบ้านน้ำมดแดงอ่ะ
โอ้ยลืมโอ้ย
แย่มากโอ้ยหูว่าสิ
ไอ้เขามาในบ้านอยู่ในบ้านซื่อๆกันท่านได้แม่หอนหอมกันมันอยู่หน้าน่ะ
น่าจะได้ก้อยใส่
แต่มันอยู่หน้าเนี่ยได้หอมยังมาให้ความ
อยู่ หน้ามดแดงหน้าขวาก็มีอยู่